หอมบวกกับข้าวได้เลยเนี่ย เมนูเติมข้าว อร่อย สวัสดีมากมายนายจ๋าและนี่คือรายการครัวในหอนะครับก็กลับมาพบกับเราจะใช้กับเราก็ไม่ได้สิมาพบกับผมคนเดียวในวันนี้นะครับ EP นี้ ก็เนื่องจากว่ารัตวันกลับบ้านนะครับ ถ้าเห็นผมคนเดียวในรายการครัวในหอนะครับมันก็จะเป็นตอนที่มีชื่อว่า ถ้าอยู่คนเดียวนะครับ คอนเซ็ปต์ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็จะดูว่าผมจะมีปัญญาทำกับข้าวกินหรือเปล่าแค่นั้นเอง แล้วเมนูที่จะทำในวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ต้มยำเต้าหู้อ่อนกับไข่ดาวทรงเครื่องครับไม่มีอะไรมากครับ search หาแล้วดูว่าวัตถุดิบในตู้เย็นของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ในตู้เย็นตามบ้านทั่วไปอยู่แล้วนะครับ พวกเต้าหู้พวกหมูสับพวกไข่อะไรพวกนี้ฮะ ก็จะเป็นวัตถุดิบง่ายๆคอนเซปต์รายการก็จะใช้วัตถุดิบที่มันง่ายๆนะครับที่สามารถหาได้ง่ายๆเมนูที่ผม search กับวัตถุดิบในตู้เย็นมันก็มีพอดีกันเลยนะฮะก็เลยได้เป็น2เมนูนี้ขึ้นมาในวันนี้จะมาลองดูซิว่า ผมจะสามารถทำไอ้2เมนูนี้ออกมาได้ไหม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู insert วัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมี เต้าหู้ไข่ครับ เนื่องจากผมกินคนเดียวก็จะใช้ประมาณ2หลอดนะ มี มะนาว ถั่วป่น พริกป่น รากผักชี แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ต้นหอมผักชีมีหมูสับด้วยครับอันนี้จะเป็นส่วนของต้มยำเต้าหู้อ่อนแล้วก็จะเป็น ในฝั่งของไข่ดาวทรงเครื่องด้วยนะครับหมูสับอันนี้จะใช้ด้วยกัน ไข่ดาวทรงเครื่องนะครับวัตถุดิบหลักก็จะเป็นไข่นะครับ ใบ ไม่ใช่ใบ ตั้งโอใช้ทั้งใบทั้งต้นนะครับ แล้วก็ พริก กระเทียม วัตถุดิบก็จะประมาณนี้แหละ และเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย
ครัวในหอ
ครับขั้นตอนแรกเราก็จะมาตั้งน้ำเพื่อจะทำต้มยำก่อนครับ ใส่น้ำ ประมาณ1 ลิตร แล้วก็ตามด้วยรากผักชีนะครับ เพื่อความหอม แล้วเราก็จะมาต่อที่ หมูสับนะครับ เราจะใส่ลงไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเรารอให้มันเดือดอ่ะมันจะทำให้เนื้อหมูนะแข็งนะครับ เราก็ใส่ไปในขั้นตอนนี้เลย แบ่งครึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทำ เมนูอะไรวะ ไข่ดาวทรงเครื่อง แบ่งใส่ไปเลยจ้า ต้องใส่ถุงไว้นะครับเพราะว่าแมงวันมันจะมาตอม แล้วเราก็ ทำให้เนื้อหมูนั้นกระจายทั่วนะครับไม่ให้มันเป็นก้อน แล้วเราก็จะรอให้น้ำมันเดือดนะครับเพื่อให้มันหมูมันสุก ระหว่างนี้เราก็จะมาหั่น เต้าหู้ของเรานะครับ ก็ไม่เคยทำมาก่อนนะ เมื่อต้องอยู่คนเดียวก็ต้องแบบนี้แหละ โอเคครับเมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะมาปรุงน้ำต้มยำของเรานะครับ เริ่มด้วยผงปรุงรส ก็น้ำปลา แล้วก็ต่อด้วยพริกป่นนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะไม่ชอบก็นิดหน่อย ส่วนผมชอบเผ็ดนะใส่เยอะๆหน่อย แล้วก็ถั่วป่น หอมมาก โคตรหอมอ่ะ ต่อด้วย เต้าหู้นะครับวัตถุดิบหลักของเรา ใส่ไปเลย เต้าหู้นี้จะ ใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะ ทำน้ำต้มยำให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยไปใส่ที่หลังก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่ไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อให้ มัน น้ำมันเข้าไปในเนื้อเต้าหู้ คิดเอาเอง เราจะเติมน้ำตาลเพื่อให้มันตัดรสนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อย คล้ายๆกับ มาม่าต้มยำนั่นแหละประมาณนั้น โอเคแล้วเราก็จะมาเติมมะนาวนะครับ ต้มยำแบบบ้านๆง่ายๆสไตล์ครัวในหอนะครับ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะไม่ชอบก็นิดหน่อยครับ โอเคเดี๋ยวลองชิมก่อน ครั้งแรกนะครับทำเองกินเอง โอ้อร่อย อร่อยจริง แล้วก็ ตบด้วย ต้นหอมผักชี หมดไปจ้า หมดเลย ชอบกินก็ใส่เยอะเลย ปิดไฟจบ เมนูนี้ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาต่อที่เมนูไข่ดาวทรงเครื่องนะครับ เราจะมาเริ่มที่ทอดไข่ดาวก่อนนะครับ โอเคเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็จะมา ทอดไข่กัน แตก แดงแตก โอเคครับเมื่อไข่ใบสุดท้ายเราได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนของการผัด หมูสับไปกันเลย
ครัวในหอ
ครับเราจะมาเริ่มต้นด้วยการเจียวกระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมที่เราโขลกไว้ตั้งแต่ตอนแรก จะโขลกหรือจะปั่นก็ได้นะครับ ใช้ไฟอ่อนๆเพื่อให้หอมนะครับ แล้วก็ตามด้วย หมูสับ หมดเลย กินคนเดียวใส่เยอะ ใส่แม่งแค่ไหนก็ได้ เมื่อหมูเริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะมาเติมพริก ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับ ไม่ชอบก็นิดหน่อย ตามด้วยซีอิ๊วขาว และซีอิ๊วดำ ตามสูตรเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ผงปรุงรส มาต่อที่ไข่ดาวที่เราทอดไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตั้งโอหรือ ขึ้นช่าย ใส่หมดเลยนะ ครั้งแรกกับไข่ดาวทรงเครื่อง ข้ามมาก่อนเลยครับ โอเคได้ที่แล้วครับ หอม ใบตั้งโอมาก เมนูนี้มันจะเหมือน อะไรนะ เต้าหู้ที่เขาผัดกับใบตั้งโออ่ะ หอมมาก เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วครับ2เมนูเดี๋ยวขอเวลาเคลียร์โต๊ะแล้วเราไปเข้าสู่ขั้นตอนของการชิมกันเลยนะครับ ไปกันเลย
ครัวในหอ
โอเคครับก็เสร็จไปแล้วนะครับทั้ง2เมนู เป็นเมนูง่ายๆสำหรับ พ่อบ้านที่อยู่บ้านคนเดียวนะครับ เมนูแรกก็ต้มยำเต้าหู้อ่อน แล้วก็ เมนูที่2เป็นไข่ดาวทรงเครื่องนะครับ ง่ายมาก โอเคครับมาเข้าสู่ขั้นตอนการชิม เราจะชิม ต้มยำเต้าหู้ก่อนนะครับ หอมถั่วป่นมาก ชิมน้ำก่อนแล้วกัน ใช้ได้ครับ รสชาติต้มยำเลย ไม่ยากเมนูนี้ ทำ คนทำกับข้าวไม่เป็นก็น่าจะทำได้ อร่อย หอมบวกกับข้าวได้เลยเนี่ย เมนูเติมข้าว อร่อย ครับเดี๋ยวเรามาต่อที่ ไข่ดาวทรงเครื่อง ก็เป็นเมนูง่ายๆนะ ลักษณะเขาเหมือน เต้าหู้ที่มันผัดกับใบตั้งโออ่ะ หอมมาก หอมใบตั้งโอ อร่อย อันนี้อาจจะ เค็มนำไปนิดครับ แต่อร่อย ถ้ากินข้าวนี่อร่อยเลย เพราะปกติผมเป็นคนกินใบตั้งโอกอยู่แล้วนะ พอมา เข้ากับเมนูนี้มันเลยอร่อยเลย ครั้งแรกก็เอาเรื่องอยู่นะ ใช้ได้เฉย อร่อย แต่ไม่ถึงกับอร่อยมาก กินข้าวได้ เป็นเมนูที่ ถ้าพ่อบ้านอยู่คนเดียวก็ สามารถทำได้ครับ ไม่ยาก search Google แล้วก็ทำตามแค่นั้นเลยง่ายๆ แต่ผมชอบเมนูนี้มาก ซดได้โล่งคอครับ ร้อนๆ อร่อย เปรี้ยวๆแบบรสต้มยำเลยอ่ะ อันนี้ก็อร่อยนะ แต่ยังถ้าเต็ม10ผมให้ประมาณ7มันจะต้องอร่อยได้อีก โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้แหละ เป็นเมนูเมื่อต้องอยู่คนเดียวนะครับ เป็น2เมนูง่ายๆ วัตถุดิบก็มีอยู่ในตู้เย็นนะครับ search อินเทอร์เน็ต วัตถุดิบที่อยู่ในตู้เย็นของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ก็ได้2เมนูนี้แหละครับทำตามเขา 100% อร่อยเฉย ขอบคุณที่รับชมครัวในหอมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง Amante ด้วยครับ แล้ว EP หน้าถ้ารัดดาวันกลับมาแล้วเราจะทำเมนูอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันที่ EP หน้า อร่อยอ่ะ กินเล่นแม่งหมดเลย มันได้สดน้ำร้อนๆนะครับ